กลุ่มต่อมากับละครพื้นบ้านเรื่องสังทอง พระสังจะประสบกับชะตากรรมอะไร และรจนาจะเลือกคู่ได้ถูกหรือไม่ ไปติดตามชมกันครับ
โหน พะยะค่ะ มาช่วยทำนายให้เราหน่อยดิทำไมเรามีลูกมาเป็นหอยเนี่ย
น่าเอ็นดูน่าเอ็นดูนะคะพระองค์
เอ็นดูตรงไหนนี่ ดูดิเนี่ย
ฟังครับฟังครับฟัง
อ๋ออ๋อเออ
ดวงเมืองของเรากำลังตกอยู่ในอันตรายพะยะค่ะ มันเป็นเหตุการณ์พระศุกร์เศร้าพระเขาแทรก
โอ้โห
มันเป็นตัวกินบ้านกินเมืองพะยะค่ะ
อาเพ
ต้องขับมันออกไปจากเมืองเราพะยะค่ะ
ทหารพะยะค่ะ จับเราทิ้งป่าอย่าให้ข้าเห็นอีก ไป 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 ลุกขึ้น ลุกขึ้นไป เฮ้ย หยุด หลังจากที่ องค์หญิงโดนลอบทำร้าย ก็ได้มาเกิดหอยแตกขึ้นมา เปิดดิ แตกล่างเลยดิ ของน้องแตกล่าง และเป็นที่น่าอัศจรรย์มากในหอยนั้น มีเงาะป่าอันแสนมีพลัง มีวิทยายุทธ์ล้ำเลิศณณบัดนาวก็ได้มีคำสั่งพระราชโองการจากพระราชาแห่งเมือง อึมจิ ได้ได้รับสั่งให้ ทหารไปเป่าประกาศให้ให้เจ้าชายของแต่ละเมือง เจ้าเจ้าชายของแต่ละเมืองได้ทราบถึง การ ต่อสู้เพื่อแย่งชิง ไม่ใช่บอยกระดาษแผ่นนั้นหายไปไหน เพื่อแย่งชิง บอย
ยืดไปไหน
กระดาษเมื่อกี้ เพื่อแย่งเพื่อแย่งชิง องค์พระมเหสี แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านอินเดียนะก็คืออันนี้นะอินเดียก็เรียงก็เรียงมาเนี่ยเนี่ย เออ แล้วต่อไปก็เป็นเจ้าชายจากนครอินทราราชนคร
มีไฟครับเว้ยมาหลายฝูงเลยเนี่ยเด้อ ยกยกยก ยกสาวไอ้ข่อยนี่มึงนี่ข่อยมีทรัพย์สินมีควายมาเป็นฝูงเลย
และคนสุดท้ายที่มาถึงที่งานก็คือเจ้าเงาะป่า
และ
และ องค์หญิง ชื่อองค์หญิงอะไรวะ องค์หญิงรจนาก็เดินทางออกมาพอดี อุ้ยพี่งอ หล่อจังเลย ท่านพ่อคะท่านพ่อคะมีแต่ใครไม่รู้อะค่ะท่านพ่อ ท่านพ่อคะท่านพ่อคะ
อยากได้ คอยคอยอยากได้เลยเจ้าอยากได้หยังบอกคอยคอยจัดให้
โอ้ยนี่นี่ ไม่เอาท่านพ่อไม่เอาคนนี้ค่ะ
นี่นี่มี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 ลูกบอลทองเลยนะจ๊ะเอาไหมจ๊ะอยากได้
หยุดก่อนหยุดหยุด
พ่อไม่เอาคนนี้ค่ะไม่เอาค่ะ ไม่เอา ค่ะ น่ากลัวค่ะใครคะ
พวกเจ้าต้องประลองยุทธกันก่อน เอามาให้ได้เยอะที่สุด
คอยได้มาเกือบยี่สิบโตครับกระต่ายล่ะเกือบหมดป่าล่ะรับรองมึงมีผู้ใดหาได้ยี่สิบโต
ไม่เอาอ่ะ
ข้าได้มามากกว่า
เจ้าอย่าเพิ่งมาเว้า
ไหนขอดูของเจ้าสิ
ข่อยยังว่าโอเสร็จเลยยี่สิบโตครับยกมาโอ้มันอยากได้อีหลีเลยนี่จัดมาเลยครับ
อยู่ไหน อยู่ไหนของเจ้าอยู่ไหน
ท่านพ่อค่ะ
จัดมา
ข้าได้มามากกว่า
ไหนขอดูของเจ้าง้อสิโอ้
ข้าได้มามากกว่าลองดู
อุ้ยพี่ง้อเก่งจังเลยค่ะพี่ง้อค่ะ
ลูกทำไม
พี่ง้อค่ะเก่งจังเลยค่ะโอ้
ตัดสินแล้ว
ยค่ะ
บ่ได้ยังมาตัดสินผมต้องเป็นของข่อยได้นี่เด้อ
โอ้ยเอาท่านพ่อไม่ชอบอ่ะท่านพ่อใครไม่รู้อะค่ะ
หยุด
คนนี้ค่ะท่านพ่อ
หยุด เจ้าง้อหยุดก่อน งั้นข้าตัดสินเลยแล้วกันนะ เจ้าง้อได้
ยกให้เขาเนี่ยยกให้เขาเนี่ย
หยุด
โอ้ยนี่ก็เงียบเงียบพอดีจ้ะ ลุ้นก็ลุ้นเหมือนกันนะจ๊ะ
เจ้าง้อได้เยอะที่สุด ฉะนั้น ลูกลุกขึ้นสิ
โอ้ยค่ะ
ลุกขึ้นสิลูก
เจ้าง้อ ไม่พี่ง้อค่ะ โอ้ยพี่ง้อเก่งที่สุดเลยค่ะ
และแล้ว
อย่า
องค์หญิง กับเจ้าเงาะป่าอันผู้
จุ๊บ
หล่อเหลา ก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
โอ้ยพี่ง้อเก่งจังเลยค่ะ
กลับกระท่อมพี่กันเถอะ
ได้จ้าพี่ง้อค่ะ
ลืมลืมกระบี่คืนนี้
ไปเลยค่ะพี่ง้อค่ะ อ๋อ อ๋อพี่ง้อค่ะ
ปิดฉากละครต่างชาติต่างภาษาซินเดอเรลล่าและสังทอง ฉบับนักล่าฝันจากบ้าน Academy ซีซั่นสามกันแล้วนะครับ งานนี้น้องๆนักล่าฝันตีบทแตกกันทั่วหน้า ถึงขนาดเกจิอาจารย์ด้านการแสดงอย่างครูเป๋อยังต้องซูฮกยกนิ้วให้ และที่สำคัญมีของขวัญสำหรับทีม The Winner ที่ชนะใจแฟนๆ โดยวัดจากความเห็นจากผู้ชมทางบ้านที่ส่งมา และครูเป๋อจะเป็นผู้ประกาศผลด้วยตัวเองในวันพรุ่งนี้ ซึ่งรางวัลคืออะไรนั้นต้องติดตามดูกันต่อไปครับ แสดงละครเมื่อวาน และครูเป๋อได้ใช้ตุ้ยไปหยิบนมมาให้หน่อย โดยตุ้ยไม่รู้เลยว่าจะมีแขกพิเศษมาพบกับตัวเขา
บางทีก็ไม่ใช่ที่เธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีแต่เราจะทำให้เอา
ผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมายังไงครับ
สวัสดีครับ ผมขอขอน้ำดื่มหน่อยได้ไหมหิวน้ำมาก
จัดไปครับเอาไม่เย็นใช่ไหมครับ
ไม่เย็นครับไม่เย็นครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผมว่าเสียง โอ้ยโอ้ย
โอ้โห ผมก็วนหาทางไม่ถูกผมแล้ว
โอ้ตกใจหมดเลยผมว่าเสียงอะไรเมื่อกี้แบบแป๊บแป๊บแป๊บแบบเสียงเหมือนเสียงวออะไร
เมื่อทุกคนได้พบกับไอซ์แต่ละคนก็แสดงอากัปกิริยาที่แตกต่างกันไป บางคนถึงกับอึ้ง บางคนก็ดีใจยิ้มไม่หุบเลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เริ่มนะคะ เอานั่งตรงนี้ไหมฮะได้ได้ได้
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก็จะบอกว่ารางวัลที่ได้ที่หนึ่งเมื่อวานเขาเล่นละครกันนะคะซินเดอเรลล่ากับสังทอง แล้วก็ให้ทางบ้าน เอส เอ็ม เอส มาว่า กลุ่มไหนชนะ แล้วผลปรากฏว่าซินเดอเรลล่าเป็นผู้ชนะ เดี๋ยวก็จะมีขนมขบเคี้ยวอะไรมาให้เป็นรางวัลนะคะ แต่ส่วนรางวัลปลอบใจสำหรับผู้ผู้แพ้รางวัลรองนะคะ ก็คือพี่ไอซ์นั่นเอง
หนุ่มไอซ์ได้ให้คำปรึกษาและข้อคิดดีๆกับน้องๆนักล่าฝันทุกคน
ไม่ ผมว่า อันอันอันนี้ในแนวไอ้นะตะกี้ตะกี้ไอ้ได้ฟัง
รวมถึงหนุ่มตุ้ยด้วยนะครับ
ไอ้รู้สึกว่าจริงๆแล้วร้องร้องเป็นแนวของตัวเองอ่ะก็ก็ดีดีแล้วเพราะว่าพี่ค่อนข้างเป็นร็อกหน่อยป่ะพี่ค่อนข้างเป็นร็อกครับแล้วถ้าถ้าถ้าสมมติให้ไอ้ร้องแบบร็อกเงี้ยไอ้ไอ้ก็ทำไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการการจะร้องเพลงอะไรก็ตามนี่คือความคิดผมนะอย่างอย่างผมร้องเพลงร็อกโจทย์เพลงผมต้องร้องเล่นของสูงของ Big Ass อะไรเงี้ยเราจะพยายามเป็นร็อกของ Big Ass มันก็คงไม่ได้เงี้ยแต่ก็ก็ร้องร้องให้มันเป็นเป็นเป็นตัวเราอะซึ่งผมว่าพี่พี่พี่ทำได้โอเคแล้วอะไรเงี้ยอย่าง ท่อนอะไรนะท่อนท่อนที่แบบว่า รับผิดชอบใช่ไหมผมปกติผมร้องหลบเสียงนะแต่พี่ร้องเต็มใช่ไหมฮะ
ผมหลบไม่ได้ ผมหลบไม่ได้
เฮ้ย
จะร้องครับ ผมคอแหบ
ไม่เป็นไรผมว่ามันโอเคแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าสมมติจะร้องเสียงเต็มมันก็คือให้เขาเรียกอะไรมันมันจะมี control balance เสียงอยู่ครับ ดึงไมค์มันออกก็ได้ถ้าเราคิดว่าเราร้องเสียงดังเลย
น่าจะเป็น
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหว รักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก
นี่ เออตุ้ยลองลองร้องนิดนึงแล้วดู
ทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหว รักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก
เวลาเวลาเราร้องเพลงครับมันก็เหมือนการสื่อสารมันก็เหมือนการพูดนะครับไอ้ไอ้ไม่ได้ทำออกมาได้ดีแต่ว่าไอ้พยายามคิดอยู่เสมอว่าการที่เราร้องคำหนึ่งคำออกไปมันก็เหมือนการที่เราสื่อสารกับคนคำว่ารักมันขึ้นอยู่กับอารมณ์เพลงที่ว่ามันจะรักหนักรักเบาอะไรเงี้ยบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะโชว์เสียงคำว่ารักนี้ ต้องเอาให้พีคอะไรเงี้ยแต่บางทีแบบอารมณ์เพลงมันกำลังเศร้าอยู่อะไรเงี้ยมันเอาตามอารมณ์เพลงดีกว่าร้องให้คนฟังรู้สึกตามเราให้ได้ไอ้ว่าดีกว่าร้องแล้วโชว์เสียงแล้วคนรู้สึกทึ่งในเสียงแต่แบบไม่ได้อารมณ์เลยจากเพลงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ อย่างที่บอกว่าแต่ละคนก็มีแนวของตัวเองสิบคนร้องเพลงนี้มันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเงี้ยเพราะฉะนั้นเอาความเป็นตัวของตัวเองให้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 ดีที่สุดนะครับแต่ว่าอย่างเดียวที่ที่ต้องทำก็คือเรื่องของ control balance เสียงถ้าสมมติเรารู้สึกว่าเราจะเสียงดังมากเกินไปแล้วมันจะเข้าไมค์ก็ดึงไมค์ออกมันคือการฝึกให้ชินนะครับดึงไมค์เข้าดึงไมค์ออกดึงไมค์เข้าดึงไมค์ออกเคยมีคนบอกผมว่าเราเราจะร้องได้ดีเราต้องฟังดีๆเราต้องเป็นผู้ฟังที่ดีฟังฟังทุกๆรายละเอียดแต่ว่าไม่ใช่แกะทุกๆรายละเอียด ฟังทุกๆรายละเอียดแล้วก็เอามาเอามา adapt เองอยากจะบอกว่าคนเราอ่ะไอ้ก็ผ่านการประกวดมาเหมือนกันทำเต็มที่มันมันณเวลาประกวดอ่ะมันทำเต็มที่ได้ดีที่สุดแค่ครั้งเดียว บางทีอาจจะเขินไม่กล้าขยับตัวไม่กล้าเปล่งเสียงไม่กล้าอะไรเงี้ย มีโอกาสแค่ครั้งเดียวครับทำเลยครับทำ
ทำไปเถอะ
แล้วมันจะออกมาดีไม่ดีมันมันขึ้นอยู่กับกระบวนการ process แล้วแต่ก่อนหน้าที่จะทำฝึกมันก่อน ครับ
ไม่นะกอดจริงๆนะ
อิจฉาเลยล่ะอิจฉา
ไม่กอดทุกคนนะคะกอดจริงๆ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
สวัสดีครับทุกคนขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณ ขอโชคดีที่เลยนะครับ โอ้โชคดีโชคดีโชคดีครับ
ไม่ยอมอาบน้ำเลยคืนนี้
กอดจริงๆนะคะ
เริ่มจากในตุ้ยคราวนี้เขาฟิตยิ่งกว่าเก่าครับ โดยมีเพชรกับบรูน่าเป็นแดนเซอร์ให้กับเขา
จาดาดาจาจาจาดาดาก็คนมันใจง่ายก็เลยชอบคนง่ายอย่าเลยเธอฉันไว้อย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆเธอรักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบเมื่อเธอไม่เคลิ้มตลอดเดี๋ยวเพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง ไม่มีแล้ว ไม่มีอันนี้คือ
จะทำอะไรก็ทำ
พี่กระโดดพี่กระโดดลงไปหาคนดูไงตอนเนี้ย
คลายก่อนเข้าเรียนโดยการเปิดเพลงของน้องๆนักล่าฝันแต่ละคน เมื่อเพลง Let's Get Loud ดังขึ้นนะครับ เพชรก็วาดลวดลายได้มันหยดจนเพื่อนๆต้องเต้นตามกันเป็นแถวๆเลยล่ะครับ
Prove it. Let's get loud. Let's get loud. Turn the music up to hear that sound. Let's get loud. Let's get loud. Ain't nobody gonna tell you what you gonna do. Make it hard. I pop it. It's just a party, baby. Come on.
ต่อมาเพลง Music Lover ของมาชา น้องบรูน่า วี สิบเอ็ด ก็ไม่รอช้า ขยับแข้งขยับขากับลีลาเพลงเหงาๆเคล้าขวา เหล่านักล่าฝันกันอย่างเต็มที่เลยล่ะครับ
เร็วค่ะแอน ซ้าย ขวาซ้าย
แต่ที่ลืมซะไม่ได้นะครับ คือการให้โอวาทแก่น้องๆ เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันครับ
เด็กแล้วก็เด็กๆก็อยู่อย่างมีความสุขไม่ต้องห่วงว่าใครจะชอบเราหรือใครไม่ชอบเราเพราะทุกคนสามารถจะชอบเราได้หรือจะไม่ชอบเราก็ได้ถูกไหมคะ
แต่ครูครูฟังนะบรูน่ามีโน้ตที่มินิเมอยู่หลายตัวนะ เดินเดินเดิน ตัวตัวหลังสุดเนี่ย หนูจะแบบว่ามันชอบเบี้ยวอ่ะ
สูงหรือต่ำ
เดเดเด เดเดเด เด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 ี๋ยวมันเจอมันเจอบ่อยมากแล้วก็แบบว่าบางทีก็ใช่บางทีก็ไม่ใช่อ่ะ
เออในเพลงมันมาบ่อยด้วยนะโน้ตเนี้ย
เออ โน้ตคำสุดท้ายของของประโยคแต่ละประโยคอ่ะ
โน้ตไม่ตรงค่ะ ยังเพี้ยน
จ้าเนี่ย
ไอตัวเนี้ยตัวสุดท้ายอ่ะ
ลอยกับตัวเงียบ
เออ
พอเวลาสี่ทุ่มก็ย้ายทัพจากห้องคุณครูใหญ่มาที่ห้อง Voice กันนะครับ เพื่อพบกับแขกรับเชิญพิเศษอีกหนึ่งท่านที่น้องๆของเราไม่รู้มาก่อนครับ
ขนาดนี้ น่าตกใจมาก
อย่าเพิ่งเอาเลยอย่าเพิ่งเอา
มันเยอะไปลูก
โยมอย่าเพิ่งเอา
นึกว่าไปแลกเพลงร้องกับบอยหรือเปล่าวะเนี่ย
วอร์มก่อน
เมื่อน้องๆเปิดห้องเข้าไปนะครับ ก็ถึงกับตกใจและดีใจไปพร้อมๆกัน